ขำกลิ้งก็ได้มาพบกับท่านอีก วันนี้เสนอเรื่องรู้ใจเมีย ณ ที่เมืองปทุมธานีนายใช้กับเฮียอาก็ได้มาพบกันอีก ทั้งสองได้สนทนากันอยู่พักหนึ่ง แล้วนายใช้ก็พูดว่า เฮียอาผมชื่นชมครอบครัวเฮียเป็นอย่างยิ่ง ที่มีแต่ความสุขความสามัคคี โอ้โหไอ้ชัย ชีวิตที่มีค่าไม่ได้อยู่ที่ร่ำรวย อยู่ที่ไม่เจ็บป่วยและครอบครัวที่แข็งแรง สุดยอดเลย แล้วเฮียมีเทคนิคและยุทธวิธีแบบไหนหรือที่ทำให้ครอบครัวแข็งแรง พายุพัดขุนเขาไม่สะเทือนแม้ลมแรง ครอบครัวที่แข็งแกร่งไม่หวั่นไหวเพราะลมคนรักเมียต้องรู้ใจถึงทำให้ครอบครัวแข็งแรง ยอดเยี่ยมเลย ผมอยากรู้ยุทธวิธีที่ทำให้ครอบครัวแข็งแรง ฮ่าฮ่าฮ่าร้อยโรแมนติกมิสู้หนึ่งเร้าใจ ร้อยเอาใจหรือจะสู้หนึ่งจริงใจ ถ้าอยากรู้จะบอกให้ ฟังนะ รักเมียต้องอย่าซน อย่าเป็นคนมีหลายเมีย รักเมียต้องส่งเสีย ต้องให้เมียมีเงินใช้ รักเมียต้องยอมเมีย ไม่ว่าเมียชอบอะไร รักเมียต้องรู้ใจ ใหญ่แค่ไหน เล็กกว่าเมีย